นาทีนี้นะ การเมืองประเทศไทยนะ
เข้าสู่โหมดเลือกตั้ง
แม้กระทั่งพรรคส้มยังมีประเด็น ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทุกวัน
ตีกันเอง แตกกันเอง
ตีกันเอง ตีกันเอง
ตีกันเองแตกกันเองนี่เข้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้วนะ
พรรค คือว่ากันที่จริงใกล้เลือกตั้งแล้วนะยังมีข่าวพรรคส้มตีกันเอง
แตกกันเอง
เริ่มจากตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เริ่มจากตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เริ่มจากก็คนในพรรคส้มเองนั่นแหละมาบอกกับหมาแก่ บอกว่าเขาเริ่มไม่ appreciate แน่ๆไปวิจารณ์อาจารย์เชน productivity
มาเริ่มแล้วมาภาษาปากีสก็มาแล้ว
infrastructure หมาแก่
appreciate มาแล้ว
ทะลึ่งนะทะลึ่งนะ
เอาชื่นชอบก็ชื่นชอบชื่นชมไปเลย ไม่ต้อง appreciate
คืออย่างนี้ บางคนในพรรคส้มเขาก็มาบอกกับหมาแก่ว่าเขาเริ่มไม่ปลื้ม พรรคส้ม เพราะว่ามีการปรับกลยุทธ์การเลือกตั้งและไอ้กลยุทธ์เลือกตั้งที่ปรับใหม่
ค่ะ
เขาไม่ happy กัน
ใช่ค่ะเขาไม่พึงใจแหละ
คนจำนวนหนึ่งเขาเลือกที่จะเดินออกจากพรรคนะ
เขารู้สึกว่าอุดมการณ์เริ่มไม่ใช่ละ
หมาแก่รู้ไหม ไปดูกันสักนิดหนึ่งปรับกลยุทธ์อะไรบ้าง
เรานำเสนอไปแล้วนะคะจำกันได้ไหมนะคะจากเลือกผู้สมัครที่สังคมเชื่อใจเปลี่ยนมาเป็นผู้สมัครที่สังคมเชื่อมือ
ไอ้เชื่อใจก็คือเชื่อในอุดมการณ์เชื่อในความเป็นคนดีเชื่อในความใสสะอาดอะไรประมาณนั้น ไอ้เรื่องเชื่อมือ ก็คือเชื่อว่า ทำงานได้บริหารประเทศได้ถ้าเลือกให้เข้ามาเป็นรัฐบาลและได้เป็นรัฐบาลสามารถบริหารได้ทำงานได้
ค่ะ อีกกลยุทธ์หนึ่ง
โอเคก็เป็นกลยุทธ์ที่เริ่มมีการปรับ
ใช่ค่ะแต่คนในพรรคบางคนไม่ชอบ
เดิม เลือกคนที่สังคม เชื่อใจไว้ใจ 100% วันนี้เริ่มผสมผสานเอาคนที่ร่วมสร้างกันมาตั้งแต่ต้นร่วมสู้กันมาตั้งแต่ต้นสู้กันด้วยอุดมการณ์เคลียร์ออกจำนวนหนึ่งแล้วเอาคนที่
เอาเชื่อมือมา เอาคนเชื่อมือได้
คิดเอาเองว่าสังคมก็เชื่อมือเชื่อว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลทำงานได้เข้ามาแทนที่ ไอ้ตรงนี้ย่อมมีคนบางส่วนไม่ happy ที่สู้กันมาตั้งแต่แรก
ใช่
อีกหนึ่งกลยุทธ์ครับ
เป็นกลยุทธ์สู้ด้วยกระแสเปลี่ยนมาเป็นกลยุทธ์ประสานบ้านใหญ่ประสานนะไม่ใช่ดึงบ้านใหญ่มาทั้งหมดนะประสานบ้านใหญ่
กระแสก็ยังขายอยู่นะแต่กลยุทธ์ใหม่เริ่มประสานกับคนในเครือข่าย
ใช่ค่ะกระแสยังมาแรงอยู่ เอาบ้านใหญ่มาบ้าง
ประสานกับลูกหลาน
บ้านใหญ่มาผสมผสาน
บ้านใหญ่ เข้ามาผสมผสานบ้างอย่างเช่นลูกชายของวิรัต
บางโซน
รัตนเศรษฐ์
เสียยักษ์
อย่างเช่นลูกชายของเสี่ยฮุก ขายใหญ่
จานเว่
กาญจนบุรี ดังนี้เป็นต้น
เจ้าพ่อค้าไม้
ดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้นไม่แค่นั้นครับ
ค่ะ
ในพรรคส้มเขาก็ คาบเอาบางเรื่องมานินทาให้หมาแก่ฟัง
มาแล้วประเด็นเนี้ย
จริงไม่จริงจริงไม่จริง
จริงประเด็นนี้ก็เคยได้ยินตอนแรกๆเขาตั้งพรรคก็มีปัญหานี้นะ
เขาบอกว่า พรรคส้มเขาบอกว่าพรรคส้มเนี่ย โดยหลักเนี่ยในความเป็นพรรคการเมืองกรรมการบริหารมันต้องเป็นองค์กรเป็นกลไกสูงสุดในการกำหนดทิศทางกำหนดนโยบาย
ไม่งั้นมันอยู่กันยากไงใช่มันเป็นกลไกในการควบคุมพรรคไงไม่งั้นมันอยู่กันยาก
ใช่ไหมครับ โดยระบบพรรค สูงสุดมันต้องกรรมการบริหารใช่ไหม
ใช่ไม่งั้นมันวุ่นไง
แต่เขาบอกว่าพรรคส้มเนี่ย
มีเหนือกว่า
เหนือกรรมการบริหารยังมีอีก6อรหันต์
แต่ในพรรคส้มเราได้ยินเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันเนาะ
อรหันต์ที่อยู่เหนือกรรมการบริหาร
กรรมการบริหารพรรค
มีทั้ง เห็นหน้าและไม่เห็นตา มีทั้ง ในพรรคมีตำแหน่งแห่งหนเห็น
และไม่มีตำแหน่งแห่งหนในพรรค
และไม่มีตำแหน่งแห่งหนอยู่ข้างนอกแต่กำหนดได้เหนือกรรมการบริหาร
แต่ชี้ได้ ค่ะ
ทีนี้ในการคัดคน ลงสมัครสสในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเขาบอกว่าเหนือกรรมการบริหารยังมี6อรหันต์เป็นตัวคัดเลือกเป็นตัว
ค่ะ ชี้เป็นชี้ตายชี้ขาด
ใช่ชี้เป็นชี้ตาย
ชี้เป็นชี้ตายชี้ขาดจะให้ลงไม่ให้ลงอ่ะจะไม่ให้ลงก็ได้อ่ะ
โอเคประกอบด้วย
หัวหน้าพรรคค่ะณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิค่ะรองหัวหน้าพรรคไหมสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคพิชาญชวพัฒนวงศ์และเลขาธิการพรรคสลายุทธใจหลักนายทะเบียนพรรคณัฐวุฒิบัวปทุมและเหรัญญิกพรรคชุติมาคชพันธ์ เขาบอกคนเนี้ยเนี่ยแหละคือ6 อรหันต์
ดูหน้าดูตาดูชื่อก็กลุ่มเพื่อนเอกทั้งนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ากลุ่มเพื่อนเอกเนี่ยแหละ
ค่ะ
อยู่เหนือกรรมการบริหาร
เอกไหน
ช่างมันเถอะ จริงไม่จริงเราไม่รู้นะ
เขาก็ซิบมาว่าเพื่อนเอก
แต่ที่รู้แน่ๆนะ
กล่าวหาหรือเปล่า
เริ่มมีปัญหาที่เขตเลือกตั้งในจังหวัด สมุทรปราการ
สมุทรปราการเขต8เอาง่ายๆเลยเขต8 ชี้เป้าไปเลย
เมื่อวาน วันที่16ใช่ไหมครับ
เมื่อวาน16ค่ะวันนี้17ค่ะ
ตอน 4 โมงเย็น
16:11อ่ะเอาเวลาโฟกัสชัดๆ11 นาทีเมื่อวานนี้
เอาชัดๆ 16:11 น. คุณไตรวัฒน์อิ่มใจ
ใช่ค่ะ
อดีตสสปากน้ำ
เขต8
เขต8พรรคส้ม
ออกมา
ออกมาโพสต์ระเบิดเถิดเทิงออกมาแฉพรรคส้มอะไรแหละ
เปิด พูดง่ายๆมาแฉ
ข้อความดังต่อไปนี้
เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนและผู้สนับสนุนที่เคารพรัก กระผมนายไตรวัฒน์อิ่มใจอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขต8ไม่ขอรับมติของเลขาธิการพรรค ในการตัดสิทธิ์ไม่ให้กระผมลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ แล้วเขามีการขยายความต่อนะ
ครับ
โดยคณะกรรมการบริหารพรรคมีมติเสียงส่วนใหญ่ให้นายไตรวัฒน์อิ่มใจเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขต8เมื่อวันอังคารที่16ธันวาคมเวลาที่ได้รับแจ้งนะ 00.43 น.ของคืนวันที่15ธันวาคมก็คือวันใหม่วันที่16แล้วล่ะหลังเที่ยงคืนมาแล้ว 00.43 น.และเมื่อวันอังคารที่16ธันวาคมเวลาเที่ยง 28 นาที เลขาธิการพรรคมีการโทรมาแจ้งกับกระผมว่าขอให้ถอนตัวจากการเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้กระผมจึงได้สอบถามว่าใช้มติอะไรในการเปลี่ยนแปลงมติของกรรมการบริหารพรรค ทางเลขาธิการพรรคให้เหตุผลว่า ใช้สิทธิ์การวีโต้จากเลขาธิการพรรคและหัวหน้าพรรคเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนมติกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดได้ คุณไตรวัฒน์ก็เลยนึกในใจแล้วจะมีคณะกรรมการบริหารพรรคไว้เพื่อ
โอ้โหเรื่องใหญ่แฟร์ๆนะเมื่อพาดพิงถึงชื่อสราวุธใจหลักเลขาพรรค
เลขาธิการพรรคเป็นคนโทรมาบอก
เราก็ต้องเปิดพื้นที่ให้คุณ
สรายุทธได้อธิบาย
สรายุทธใจหลักได้อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อสายไปที่คุณ
สรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคประชาชนสวัสดีค่ะ
สรายุทธใจหลัก สวัสดีครับคุณสรายุทธฮะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
เกิดอะไรขึ้น
ช่วงนี้ต้องเจอกันทุกวันนะคุณสรายุทธเพราะใกล้เลือกตั้งนี่ยังรบกันไม่เสร็จเลยนะ
อันนี้คือลบกันเองด้วยนะ
เอากันอย่างนี้สาระ ในเพจของไตรวัฒน์เป็นข้อเท็จจริงไหมที่คุณสรายุทธไปบอกเขาว่าให้ถอนตัว แล้วก็บอกเขาด้วยว่า เสียงวีโต้จากหัวหน้าพรรคบวกเลขาพรรคสามารถล้มล้างมติกรรมการบริหารพรรคได้จริงหรือเปล่าไปพูดเขาอย่างนั้น
กรรมการบริหารพรรคได้โอ้นี่เรื่องใหญ่ เชิญค่ะ
ไม่จริงครับคือผมโทรไปจริงครับแต่การพูดของผมเนี่ยผมพูดไป
ไม่จริงเหรอ
เพียงแต่แจ้งว่าทางผมเนี่ยมีความเห็นยังไงนะครับแล้วก็ขอให้เขาถอนตัวจริงแต่ก็ถามว่าทำไมจึงโทรมาแล้วก็ใช้มติอะไรอย่างที่เขาพูดผมบอกว่าเนี่ยผมวีโต้ แล้วผมก็จะขอความเห็นจากกรรมการบริหาร
อืม
นะครับซึ่งทั้งผมและหัวหน้าพรรคเห็นตรงกันเนี่ยในการขอความเห็นกรรมการบริหารมันก็เป็นไปได้ที่มติจะออกมาเป็นอย่างนั้น
อืม
นี้ถามว่าทำไมผมต้องโทรไปตั้งแต่ก่อนที่มติกรรมการบริหาร จะมีมติใช่ไหมครับผมโทรไป
ครับ
ค่ะ
ก่อนเหตุผลอย่างนี้ครับ เพื่อป้องกันความเสียหายครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นกลางคืนผมโทรไปบอกเขาใช่ไหมครับ
อืม
ตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าซึ่ง
ค่ะ
อืม
คืนนั้นเราก็พิจารณากันดึกนะครับแล้วก็โทรแจ้งไปบอกว่าใช่ครับ
ค่ะโทรไปบอกมติพรรค
พอผมได้ข้อมูลใหม่แล้วก็ประมวลผลเสร็จถามหัวหน้าเรียบร้อยผมก็ขอมติใหม่แต่ต้องโทรไปบอกก่อนเพราะป้องกันความเสียหายถ้าหากว่าเขาโพสต์ก่อน ว่าเขาจะลงแน่นอนแล้ว
ครับ
และเมื่อมติเปลี่ยนทีหลังก็จะเกิดความเสียหายกับเขาเยอะจริงไหมครับ
ครับครับ
ผมต้องรีบบอกก่อนว่าอย่าพึ่งเนี่ยเราผมวีโต้นะเข้ากรรมการบริหารอีกสักพักเมื่อมีมติ
ครับ
ก็เปลี่ยนผลได้ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเราสามารถคุยกันได้เราหาทางออกร่วมกันได้ที่ไม่จำเป็นต้องมาทะเลาะกันอย่างเช่น
อืม
ค่ะ
เมื่อคุยกันเข้าใจว่าอ๋อไปไม่ไหวแล้วเขาก็สามารถที่จะประกาศได้ว่าผมไม่ไปต่อนะเพื่อเปิดโอกาสให้คนใหม่
อืม อืม ครับ
มันก็จะจบที่สวยงามใช่ไหมครับแล้วก็คุณไตรวัฒน์ก็สามารถทำงานร่วมกับเราได้ในอนาคต
ครับ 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 ครับ
แทนที่จะเป็นแบบนี้นั่นคือเหตุผลหลักๆนะครับ
โอเค
ทีนี้เรื่องการวีโต้เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับในพรรคเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากนะครับแม้แต่คืนนั้นเองที่พิจารณากรณีคุณไตรวัฒน์เนี่ยก็มีเคสหนึ่งเหมือนกันที่มีการวีโต้ขึ้นมาจากกรรมการบริหารคนหนึ่ง
ครับ
นำไปสู่การพิจารณาใหม่
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเมื่อเรามีข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และนำไปสู่การเปลี่ยนผลได้เนี่ยมีเหตุในการนำไปสู่การเปลี่ยนผลได้เนี่ยเราก็เอามาคุยกันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับครับ
คุณไตรวัฒน์
คุณสรายุทธเดี๋ยวผมขอลำดับเหตุการณ์ลำดับข้อเท็จจริงนิดหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อคืนวันที่15 ธันวาก็คือคืนวันจันทร์กรรมการบริหารพรรคส้มมีการประชุมเพื่อวางตัวผู้สมัครในแต่ละเขตเลือกตั้ง ครั้งแรกเลยเมื่อไล่มาถึงเขต8จังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ
ก็มีตัวยืนก็คือคนเดิมก็คือคุณไตรวัฒน์
ไตรวัฒน์
ครั้งแรกเลยเนี่ยมีมติว่าก็ส่งคนเดิมลงนั่นแหละอันนี้ถูกต้องนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ตอนที่ลงมติครั้งแรกให้คุณไตรวัฒน์ ได้ลงต่อนั้น
ลงต่อ
คุณเท้งหัวหน้าเท้งก็ยังอยู่ในที่ประชุมเลขา
อยู่กันหมดครับอยู่กันหมดครับผม
ก็ แล้วทำไมถึงไม่ทักท้วงก่อนลงมติล่ะ
ทำไมปล่อยให้ลงมติไปแล้วแจ้งเจ้าตัวแล้วแล้วมาเปลี่ยนตอนเที่ยงวันของอีกวันหนึ่ง
ทำไมไม่ทักท้วงก่อนลงมติล่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเมื่อเรามีข้อมูลหรืออะไรใหม่ๆเนี่ยที่เรามองว่ามีผลเนี่ยเราก็นำไปสู่การพิจารณาใหม่ซึ่งเป็นเรื่องปกติผมยืนยันนะครับเป็นเรื่องปกติไม่ใช่มีเคสเดียว
ค่ะ
ทีนี้
แม้แต่กระทั่งคืนนั้นเองเราก็พิจารณาอยู่เคสหนึ่งที่ขอกลับมติเหมือนกันมีกรรมการบริหาร
ครับ
ขอสิทธิ์ในการกลับมติแต่เคสนั้นเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง
โอเค โอเค โอเค
นะครับ
โอเค แบบแฟร์ๆกับคุณไตรวัฒน์ด้วยนะ เลขาพรรคก็คงจะต้องเปิดนะไอ้ข้อมูลใหม่ที่นำไปสู่การวีโต้มติครั้งแรกของกรรมการบริหารนะมันคืออะไร
ที่จะไม่ส่งไตรวัฒน์ลงสมัครแล้วอะ
ข้อมูลใหม่คืออะไร
มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหนคะ
ก็ผมไม่อยากลงรายละเอียดเรื่องประเภทนี้นะครับจริงๆผมก็แจ้งทางคุณไตรวัฒน์หมดนะครับเรื่องแบบนี้เพียงแต่ว่าคุณไตรวัฒน์ไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมนำเสนอ
ค่ะ
ครับครับ
แต่ในมุมมองของกรรมการบริหารเนี่ยสิ่งที่ผมนำเสนอมีเหตุมีผล
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างที่เราบอกนะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยแม้กระทั่งตอนนี้ที่เรากำลังเปิดให้มีประชาชนให้ความเห็นใช่ไหมครับ
เป็นเรื่อง
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเพจเราก็เปิดให้ประชาชนมีความเห็นต่อผู้สมัครของเรา
ครับ
ถามว่าถ้ามีข้อมูลบางอย่างที่นำไปสู่การเปลี่ยนตัวเนี่ย ทำได้ไหมก็ยังทำได้อยู่เพราะตราบใดที่เรายังไม่ผ่านกระบวนการจบสิ้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงผู้สมัครก็ยังคงมีอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ในกรณีของคุณไตรวัฒน์เนี่ยเนื่องจากอยู่ในพื้นที่เดิมด้วยนะครับเป็นพื้นที่ที่หวังผลของเราเยอะ
ครับ
สมุทรปราการนะครับเราก็พยายามที่จะพิจารณาอย่างรอบด้านที่สุดนะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย
อืม
เราฟังความเห็นไม่ใช่เฉพาะกรรมการบริหาร สิ่งที่นำไปสู่การตัดสินใจขอมติใหม่เนี่ยมันก็เป็นข้อมูลจากฝ่ายอื่น
ครับ ครับ
เนื่องจากเรามีการตัดสินใจกลางคืนใช่ไหมดึกๆเนี่ยเหตุการณ์มันผ่านไปหลายชั่วโมงมันก็มีข้อมูลใหม่เข้ามานะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เราก็นำไปสู่การตัดสินใจใหม่ก็
ครับ
ปกตินะครับ
ครับครับข้อมูลใหม่ดังว่านั้นมันเป็นเรื่องการทำงานหรือเป็นเรื่องพฤติกรรม
ส่วนตัว หรือเรื่องส่วนตัว
ผมคิดว่าเวลาเราพิจารณาในกรณีแบบนี้เนี่ย มันดู องค์ประกอบสองส่วนนะครับทั้ง ในกรณีของเขตใหม่เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยเราจะดูองค์ประกอบสองส่วนนะครับก็คือผู้สมัครเดิม แล้วก็กับผู้สมัครใหม่ที่ผ่านกระบวนการเช่นเดียวกัน
ครับ
เราก็มีการเปรียบเทียบกัน ดังนั้นเนี่ยพอมันมีการเปรียบเทียบกันสองส่วนอย่างนี้ องค์ประกอบมันก็จะเยอะใช่ไหมครับอย่างเช่นผู้สมัครใหม่
ครับ ครับ
ดีกว่ายังไงนะครับผู้สมัครเดิม
ครับ
มีข้อเสียยังไง
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เวลาข้อมูลเข้ามาเนี่ยมันก็ประเมินควบคู่กันนะครับ
ครับ
อ๋อดูควบคู่กัน
ครับ ถ้าเช่นนั้นก็ถามตรงๆคุณเทพฤทธิ์ภาษีคุณเทพฤทธิ์นามสกุลภาษีคนที่เราเอาเข้ามาเสียบแทนคุณไตรวัฒน์
อืม คุณไตรวัฒน์เนี่ยดี
เหนือกว่าคนเดิมอย่างไรเทพฤทธิ์เหนือกว่าไตรวัฒน์ตรงไหน
ที่พอบอกได้และโดดเด่น
ผมคิดว่า คงพูดยากนะครับในแง่ความโดดเด่นกว่าเนี่ยแต่แน่นอนคุณเทพฤทธิ์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า เป็นคนที่ตรงกับเราอุดมการณ์ตรงกับเราตั้งแต่อนาคตใหม่นะครับต้องบอกงี้คุณเทพฤทธิ์เป็นอาสาสมัครอยู่กับเรามานานมากแล้วตั้งแต่อนาคตใหม่
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับดังนั้นจึงไม่แปลกที่ทางคณะกรรมการจึงสนับสนุนคุณเทพฤทธิ์นะครับ
ครับ ครับครับถามนิดนึงสิครับคุณเทพฤทธิ์ภาษีเป็นผู้ช่วยสสของสสคนไหนภายในพรรคครับ
อ๋ออันนี้ผมต้องขอไปครับผมไม่ได้ดูข้อมูลมาเรื่องนี้ นะครับก็เป็นไปได้เนื่องจากว่าเขาเป็นเขาเรียกว่า
อ๋อครับครับ เป็นผู้ช่วยสส
เป็นอาสาสมัครใช่ไหมครับการเป็นอาสาสมัคร
อาสาสมัครค่ะ
ในคณะทำงานจังหวัดเนี่ยก็มีโอกาสที่สสคนใดคนหนึ่งจะแต่งตั้งเขาเป็นผู้ช่วยนะครับอันนี้เป็น
ครับ ครับ
อืม
ไปได้
ครับครับ เขานินทากันว่า โครงสร้างอำนาจภายในพรรคส้มเนี่ยประหลาดนิดหนึ่ง ว่ากันที่จริงโดยระบบพรรคกรรมการบริหารต้องเป็นที่สุดต้องจบกันที่กรรมการบริหารปรากฏว่าพรรคส้มมีลักษณะเฉพาะตัวเหนือกรรมการบริหารยังมีอีก6อรหันต์ที่ชี้เป็นชี้ตายในเรื่อง ใครจะได้สมัครสส จริงหรือไม่
จะ อืม
ไม่จริงครับอันนี้ยืนยันนะครับอย่างที่ผมบอกว่าแม้แต่กรณีของคุณไตรวัฒน์เนี่ย เมื่อผมคุยแล้วผมก็โยนความเห็นไปที่กรรมการบริหารนะครับ
ครับ
ขอมติกรรมการบริหารไม่ใช่ว่าผมทำได้ด้วยตัวเอง
ครับ
เพียงแต่ว่าเคสนี้มันจำเป็นเร่งด่วนเพราะมันต้องรวดเร็วป้องกันความ
ครับ
อืม
เสียหายที่อาจจะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยผมจึงต้องโทรไปก่อนแล้วคิดว่าการพูดคุยถ้าหากว่าคุยด้วยเหตุผลแล้วมัน
ครับ อืม อืม
ค่ะ
สามารถอธิบายกันได้เนี่ย
อืม
มันก็จบ
มันจะหาทางลงที่
อืม
smooth กว่าใช่ไหมครับ
อืม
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 คุณไตรวัฒน์ไม่จำเป็นต้องออกจากพรรคพรรคยังมีตำแหน่งที่เยอะแยะที่จะทำงานร่วมกันได้ที่ไม่ใช่สส
อืม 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 อืมอืม
ค่ะ
แค่นั้นเองนะครับแต่เพียงแต่ว่าคุณไตรวัฒน์เลือกวิธีนี้ก็
อืม อืม
เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ
อืม
ค่ะสุดท้ายคุณไตรวัฒน์ถ้าเขาไม่ออกไม่สมัครใจออกเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเข้าที่ประชุมใช้มติมาให้ไม่ต้องเป็นผู้สมัครได้ใช่ไหมคะ
อืม
อะไรนะขอไปครับเสียง
หมายถึงสุดท้ายแล้วไงคุณไตรวัฒน์
เขากลับมติไปแล้วเขากลับมติไปแล้ว
อืม อืม
เขากลับมติไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
ในกรณีการลงสสคงจบแค่นี้นะครับคิดว่าคงเป็นที่สิ้นสุดแล้ว
ครับ
อ๋อเป็นที่สิ้นสุดแล้วโอเค
ครับครับครับ
แต่การที่คุณไตรวัฒน์ยังอยู่นะครับถ้าเกิดว่านะครับไม่มีปัญหาอะไรในแบบนี้เนี่ยจริงๆเรายังทำงานร่วมกันได้นะครับก็มีส
ค่ะ
ครับ
สหลายคนนะครับที่ไม่ได้สมัครนะครับแล้วก็ให้คนใหม่สมัครโดยที่เขาก็ยังทำงานต่อกับพรรคได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เอารู้สึกว่าปัญหาทำนองนี้เกิดหลายพื้นที่เกิดหลายเขตนะพรรคส้มเที่ยวนี้ เยอะมากหลายจังหวัดที่มีปัญหาทำนองนี้เยอะมาก
คล้ายๆแบบนี้ ใช่ไหมคะ
มันเกิดอะไรขึ้นเกิดเยอะมากนะหลายจังหวัดเสียง
ครับ
จะเพิ่มขึ้นมาถึงส่วนกลางเยอะมากจริงๆเกิดอะไรขึ้น
ครับผมคิดว่ามันเป็น พิเศษของความเป็นพรรคประชาชนนะครับที่สมาชิกมีส่วนร่วมเยอะ
อืม อืม
นะครับ
อืม
การที่สมาชิกมีส่วนร่วมมีความเป็นเจ้าของเยอะเนี่ย
ครับ ครับ
เสียงสะท้อนต่างๆมันมีความหมาย
ครับ ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อประชาชนรู้สึกความเป็นเจ้าของพรรคเนี่ยเมื่อเขาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยสิ่งใดเขาก็แสดงออกมานะครับ
โอเค ครับ
แล้วก็การที่พรรคไม่มีใครมีอำนาจเบ็ดเสร็จเนี่ยที่บอกว่ามีความเป็นสถาบันเนี่ยใช้อำนาจร่วมกันของคนหลายคนเนี่ย
ครับ
มันทำให้ทุกเสียงมีความหมายนะครับ
ครับ ครับไอ้ที่เขานินทากันว่ากลุ่มเพื่อนเอกเนี่ยก็คือผู้ถืออำนาจสูงสุด
โอ้
มันจริงนะมันไม่จริงฮะ
ไอ้นั่นก็เป็นทฤษฎี
ที่เขาเรียกกันกลุ่มเพื่อนเอก
เขาเรียกว่า
เออ
เป็นการจินตนาการนะครับคือมันเป็นจินตนาการแบบนี้อ่ะมันง่ายในการชักจูงใช่ไหมครับเพราะทุกพรรคการเมืองมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืม
แต่โดยความเป็นจริงพรรคของเราตั้งแต่อนาคตใหม่นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะยุคคุณธนาธรยุคคุณพิธา
อืม
องค์ประชุมของคณะกรรมการบริหารคือองค์ประชุมในการตัดสินใจจริงๆนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดขึ้นมาแบบมันพูดลอยๆนะครับแล้วก็เป็นทฤษฎีที่คนทั่วไปมักจะเชื่อ
ครับ
นะครับเพราะอะไรครับเพราะทุกพรรคมันเป็นแบบนี้
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมครับทำให้คนเชื่อง่าย ขณะที่ความเป็นสถาบันแบบพรรคประชาชนเป็นสิ่งใหม่
ครับ
เวลาเราพูดคนก็ไม่ค่อยเชื่อคิดว่าเอ้ยไม่ใช่เรื่องจริงอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องพิสูจน์ครับเรื่องนี้ต้องพิสูจน์ต่อไปครับผม
ครับ โอเคครับ ครับครับกลุ่มเพื่อนเอก กลุ่มเพื่อนเอกจะ powerful จะอยู่เหนือกรรมการบริหารพรรคส้มหรือไม่ มันอาจจะไม่จริงอย่างที่คุณสรายุทธพูดแต่ชื่อของคุณสรายุทธเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนเอกเนี่ยเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
อ๋อมันไม่แปลกครับก็พวกเรามีแนวคิดอุดมการณ์ตรงกันตั้งแต่ยุคทำงานกิจกรรมด้วยกันผมเป็นเลขาธิการสหพันธ์นิสิตนักศึกษาปี
อืม
2543 นะครับ
อืมอืม
ไม่ปฏิเสธ
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรคุณชัยธวัฒน์เนี่ยล้วนเป็นตำแหน่งกรรมการบริหารสหพันธ์นิสิตนักศึกษาทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ ครับครับเนี่ยเขายิ่งนินทากันอยู่นะ เอกต๋อมติ่ง
เพื่อนเอก
เป็นโพลิตบูโรที่กุมสภาพพรรคทั้งหมดเลย
ไอ้นี้ก็ถ้าผมกุมสภาพได้จริงก็คงไม่มีเสียงสะท้อนอย่างที่เห็นจริงไหมครับ การที่มีเสียงสะท้อนแบบนี้แสดงว่าทุกคนมีความคิดเห็นได้นะครับ
มี ครับ แล้วเขาก็ยังนินทากันอีกว่าที่จริงเนี่ย
ไม่ใช่มีอำนาจเบ็ดเสร็จครับ
คนในพรรคจำนวนไม่น้อยอยากจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเพราะมันไปไม่ได้ในทางการเมืองมันขายไม่ออก
อืม
มันจะต้องขยับปรับเปลี่ยนปรากฏว่าคนที่ค้ำหัวหน้าเท้งอยู่ก็คือกลุ่มเพื่อนเอกนั่นแหละเขานินทากันนี้อีก
อืม
ก็ภายนอกก็เป็นไปได้นะครับเพราะเขาไม่รู้แต่ถ้า
จริง
อืม
คนภายในผมยืนยันนะครับทุก
อืม
อืม
คนเคารพคุณเท้งนะครับแม้แต่ผมเองนะครับก็ยังเชื่อมั่นคุณเท้งมาก
อืม อืม อืม
การทำงานร่วมกันปีกว่าเนี่ยก็พิสูจน์ได้เห็นว่าคุณเท้ง
อืม อืม
มีความเป็นผู้นำสูงมากนะครับแล้วก็มีความสามารถ
อืม โอเค
ไอ้นี่คือถ้าคนภายในผมเชื่อว่าทุกคนยอมรับคุณเท้งหมด
ครับ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเวลาออกไปวงนอกขึ้นไปออกไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นว่าคุณเท้งทำอะไรบ้างนะครับ
ครับ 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 ครับครับในทางการเมืองถ้าสังคมเขาไม่เชื่อไม่ศรัทธาสังคมเขาไม่ให้คะแนน
จบเลยนะ
คนในพรรคจะเชื่ออย่างไรมันก็ไม่มีความหมายนะ
ใช่มันจบเลยนะ
ใช่ไหมฮะ
คะแนนมันไม่มา
ผมคิดว่าต้องให้เวลาพิสูจน์ครับการเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะพิสูจน์นะครับว่าคุณเท้งรวมถึงกรรมการบริหารประชาชนเนี่ย มันได้รับการยอมรับแค่ไหนนะครับก็ต้องยอมรับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็มีหลายฝ่ายนะครับพยายามที่จะทำลายเรา นะครับทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นปั่นข่าวนู้นข่าวนี้นะครับผมคิดว่าเหตุผลพวกนี้ก็สำคัญที่ทำให้สู่คนสงสัยตั้งคำถาม
อืม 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 ครับ
แต่ผมคิดว่าหลังจากนี้ไป50กว่าวันเนี่ยจะเป็นช่วงที่ประชาชนได้มองเห็นเราจริงๆได้ติดตามจริงๆ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็จะ
ครับครับ
รู้เข้าใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
อ่ะ ท่านเลขาขอบคุณนะ
คุณสรายุทธ
โอเคครับครับ
คะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสรายุทธใจหลักนะคะเลขาธิการพรรคประชาชนค่ะก็อธิบายกันไป
ที่เขานินทากันว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนเอก
แก๊งเพื่อนเอก ก็ยอมรับนะก็พูดเลยเพราะร่วมต่อสู้มาตั้งแต่สมัยเป็นนิสิตนักศึกษา